สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเชื่อมฟักทองเนาะ เชื่อมฟักทองกิน ป้าเดือนตั้งท่าอันนั้นหลายเที่ยแล้วล่ะ พอดีกับรถมานั่นป้าเดือนก็เลยบ่ได้ อันนี้ป้าเดือนใส่น้ำตาลก้อนน้ำตาลงบเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำตาลงบเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่ได้แช่น้ำปูนดอก เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดกินนั่น แล้วแต่ผู้มักเนาะ ป้าเดือนบ่มีปูนป้าเดือนเลยบ่ได้ใส่ ป้าเดือนปอกแล้วล้างน้ำแล้วก็แม่นเฮ็ดเลยดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอย่างง่ายง่าย บ่ได้ใส่ฮอดน้ำปูน บ่ได้ ปอกแช่น้ำปูนดอก น้ำตาลงบหอมหอมพี่น้องเอ้ย อันซุเที่ยป้าเดือนสิอั่น เชื่อมให้มันอั่น เหลือน้ำน้อยน้อย อันนี้ป้าเดือนสิเอาน้ำมันไว้ท่าใส่กะทิกินเนาะ ป้าเดือนก็เลยใส่น้ำหลายจักหน่อย เคี่ยวลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวลงจักหน่อยแล้วก็อั่นปิดไว้ มันก็สิเหนียว เหนียวดีดีพี่น้องเอ้ย หมากฟัก ฟักทองเด้อ ป้าเดือนยังเอิ้นหมากฟักซื่อซื่อ เอิ้น อั่น ป้าเดือนเอิ้นแต่หมากฟัก <laughs> เอิ้นบ่คือเขา จริงจริงก็ฟักทอง เชื่อมฟักทองเนาะค่ะเนาะ ไฟหลอดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาเฮ็ด อื้อ ป้าเดือนก็สิให้เบิ่ง บ่มีไฟพี่น้อง ไฟบ่มี ตั้งหม้อตั้งหยังแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว อั่น พอดีกับอั่นเพิ่นบอกไปซื้อไข่ก็เลยแล่นไปซื้อไข่ เลยเฮ็ดบ่แล้วเลยมาเฮ็ดใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ พอดีได้ตั้งไว้แล้ว พี่น้องเลยบ่ได้เห็นขั้นตอน อันอื่นก็ได้เห็นตั้งแต่ตอนป้าเดือนเชื่อมแล้วแล้วล่ะ ตั้งแต่ป้าเดือนเชื่อมแล้ว เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนเชื่อมฟักทองอยู่เจ้าเสือก็มานอนเฝ้า บ่ไปหาลูกเดะ มื้อนี้เบิดมื้อก็บ่ไปหาลูกเบิ่งแหน่ มื้อนี้ก็ท่อน้ำบ่ค่อยไหลป้าเดือนก็เลยบ่ได้นั่น มื้ออื่นสิได้อั่น ทำความสะอาดพื้นก่อน เบิ่งเจ้าเสือ เสือ เสือ แมว อือ นี่ล่ะสมัยแต่กี้อั่น ป้าเดือนสิเว้าเรื่องแมว ป้าเดือนย้านแมว เวลาป้าเดือนเอิ้นจั่งซี้แมวสิมา แสงตาแมว เขาเอิ้นแสงลูกแก้วเนาะ แมว แมว เบิ่ง คันเขามืนตาขึ้นแล้วก็ อั่น อั่น แสง แสง แสงลูกแก้วจากตาเขาเนาะพี่น้องเนาะ มันสินั่น มันสิเป็นแสง เขาเอิ้นแสงลูกแก้วล่ะ บ่จักสิเอิ้นว่าจั่งใดให้พี่น้องฟังเนาะ เป็นแสงลูกแก้วเนาะค่ะเนาะ ไฟอยู่ซื่อซื่อก็ดับ อันมันอยู่ใกล้ความร้อนเกินไปไฟเลยดับเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ว่างหั้นป้าเดือนนั่น ไฟแสงแฟลชป้าเดือนดับปึบบัดหนึ่ง เดือนว่าสิให้เบิ่งนั่นดับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟแสงบ่ค่อยดี ป้าเดือนก็สิจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มันอยู่ใกล้หม้อเกินไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจป้าเดือน ยุงก็หลายหลาย ป้าเดือนสิให้เบิ่ง อื้อ เจ้าเสือแล่นไปทางไหนแล้วเนาะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ไฟดับแล้วบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเรามาช่วยยู้ช่วยดันป้าเดือน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟ เบิ่งเจ้าเสือ ไฟบ่ค่อยดี เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ หวัดดีค่ะ